Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนายพีช peachcosmania นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกล่องความงามของเจ้าหนึ่งนะครับ ที่เป็นเจ้าแรกของเมืองไทยมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับนี่เลยครับ QOQOBOx กันนะครับ ซึ่ง QOQOBOx เนี่ยคือกล่องความงามนะครับที่รวบรวมผลิตภัณฑ์เล็กๆ หรือว่า tester นะครับอยู่ในกล่องใบนี้นะฮะสักประมาณ ห้าถึงหก ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแนวคิดของผลิตภัณฑ์ QOQOBOx นะครับ ก็คือบางคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปห้าง หรือไม่มีเวลาที่จะไปลองของใหม่ๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทาง QOQOBOx ก็จะเลือกและคัดสรรสิ่งดีๆ มาให้แก่คุณนะครับ โดยจัดตัว tester หรือผลิตภัณฑ์เล็กๆ ที่ดีๆนะครับ ของตามหลายๆแบรนด์จัดมาให้ในกล่องใบนี้ถึงมือ
ซึ่ง
QOQOBOx เนี่ยจะปิดรับออเดอร์ทุกวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะจัดส่งทาง อี เอ็ม เอส นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนั้นๆนะครับ และแน่นอนว่าก่อนที่เขาจะส่งเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลบล็อกมาบอกคุณด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยจัดส่งแล้วนะ แล้วก็จะบอกเลขที่แท็ก อี เอ็ม เอส ให้แก่เราด้วยนะครับ เอาละครับ เราก็มาแกะไอตัว QOQOBOx กันดีกว่านะครับ ว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ กล่องของ QOQOBOx นะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ อย่างนี้ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเราแกะออกมาแล้วล่ะ แต่ว่าจะบอกว่าข้างในอะแกะง่ายนะ แต่เวลาเก็บเข้าไปอะโหโคตรยากเลย กว่าจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แห่ๆเอาล่ะ QOQOBOx จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูเอาไว้ดันนะฮะ เราก็จะดันมันออกมาแวบโอ้ยเจ็บอะโอเค นี่นะครับ แวบเป็นกล่องความงามอย่างนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะมีเป็นการ์ดทักทายนะครับ เขาบอกว่าคุณพีช ลมหนาวมาแล้ว พาหัวใจไปปาร์ตี้กันเถอะ ลมหนาวเริ่มพัดเอื่อยๆมาต้องผิวกันแล้ว พัดมาทีเย็นวาบจับหูขั้วหัวใจจัง คนมีแฟนคงโชคดีหน่อยนะคะ แต่คนโสดนี่สิ พอตกเย็นอากาศก็เริ่มหนาว โอ้ฉันก็อยากมีคนมาดูแลหัวใจบ้างเหมือนกันนะไอตัวการทักทายนะครับ
ด้านหลัง
ก็จะมีบอกมานะครับว่าราคาเต็มของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ มันราคาเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีบอกมาให้เราดูนะฮะ ดังนั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ตัวแรกครับ
Etude Skin Amalgam Kit นะครับ เป็นเซตบำรุงผิวสุดเก๋จาก Etude House นะครับ เป็นโทนเนอร์ Deep Moist และ Emulsion นะครับ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวและบำรุงเพื่อผิวที่เนียนนุ่มขึ้น และขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับ ขนาดจริงอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ได้มาขนาดทดลองครับ อย่างละ สิบห้า มิลนะคะ แล้วก็มีสำลีมีอะไรให้เราด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ เป็น gift set ของ Etude House นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิว ให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะครับ พร้อมกับบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะครับ หรือว่าเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้แก่ผิวที่สองนะครับ
ตัวนั่นเอง
Dermocare Acne Set เป็นเซตผลิตภัณฑ์ สาม ขั้นตอนสำหรับผิวหน้าที่มีปัญหาสิวที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Product Review ได้เลยค่ะ เอ๊ะ ยังไง ก็ขนาดจริงนะครับ อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้บูธเป็นของ อันนี้นะครับ เป็นของบูธนะครับ เป็น Dermacare Acne Set นะครับ เขาก็จะให้มาในรูปแบบเป็นกระเป๋าเล็กๆนะฮะ แล้วเราก็จะเปิดดูกันนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เลยครับ เป็น Acne Set นะฮะ อันเล็กๆนะครับ ก็เป็นโทนเนอร์นะฮะ เป็น Anti Comedone Cream Gel นะครับ แล้วก็ Cleansing Gel นะครับ ตัวที่สามนะครับ ชี Silk Infusion นะครับ คืนความมีชีวิตชีวาให้สู่เส้นผม เพียงเทลงฝ่ามือเพียงเล็กน้อย แล้วลูบไล้ให้ทั่วเพื่อผมสวย ที่เหลือสามารถทามือเล็บและข้อศอกได้นะคะ บอกคำเดียวว่าเลิศ ขนาดจริงนะครับ อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้เราได้มา สิบห้า มิลลิลิตรนะฮะ ของชี เราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เปิดหัวขวดสีแดงออกมานะฮะ อ๋อ มันปิด มันปิดเป็นไอ้นี่เอาไว้ให้เราอะเป็นอ๋อ เรียกว่าอะไรอะฟอยล์สีเงินเงินนะครับ ไม่สามารถ ไม่สามารถแกะมาลองให้ดูได้ แต่ว่า มันก็มีกลิ่นหอมๆนะ หอมนิดนึงครับ ตัวที่สามนะครับ Vichy Reflective Derm Soft Night Cream นะครับ เป็นครีมบำรุงผิวหน้าช่วยเสริมการเผยเซลล์ผิวใหม่ ขณะที่คุณพักผ่อนยามค่ำคืน รักษาความชุ่มชื้น ดูแลให้ผิวเต่งตึงตามความอ่อนเยาว์นะครับ ขนาดจริง ห้าสิบ มิล ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่ง ครีมตัวนี้เนี่ย บอกก่อนเลยว่าได้มาในขนาด สาม มิลนะฮะ เป็นครีมบำรุงหน้าของวิชี่ นะฮะ กลิ่นก็จะแบบ เอ่อ เป็นเนื้อครีมขาวๆข้นๆนะครับ กลิ่นก็ หอมนิดนึงนะฮะ น่าจะมีผสมน้ำหอมมาด้วยนิดหน่อย แต่ก็เป็นเวชสำอางนะครับ ก็ คาดว่าเชื่อใจได้นะครับ ในระดับหนึ่งเป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศส ตัวสุดท้ายที่เขาส่งมาให้นะครับ คือ Bioderma Sebum ไอ เอ ไอ นะครับ เพื่อผิวใสไร้สิว ช่วยลดการสะสมของไขมัน และลดการเกิดเซลล์ผิวเก่าที่ตาย ต้นเหตุของสิวอุดตันและสิวอักเสบพร้อมเร่งให้สิวหายเร็วขึ้น และลดรอยแผลเป็นนะครับ ขนาดจริง สิบห้า มิล ราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้เราได้มาในขนาด ห้า มิลนะครับ ก็ เป็นซีบัม เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสิวเพื่อนๆหลังจากที่เราได้เปิดกล่อง
เอาละครับเหมือนกันนะครับ
QOQOBOx กันไปนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่ามูลค่าของกล่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ จากการที่ผมได้คำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ ในกล่องนี้จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้จ่ายเงินในของคราวนี้เข้ามานะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เราก็จะได้รับของทั้งหมดเนี้ยในราคา เก้าร้อยสามสิบห้า บาทด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คุ้มแก่การลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ QOQOBOx เนี่ย ผมว่ามันดีเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาไปเลือกซื้อของใช้เองอย่างเงี้ย เราก็มาให้เขาส่งมาให้เราดีกว่า เราก็จะได้ทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับจบกันไปแล้วนะครับกับการเปิดกล่อง
เอาละครับจบ
QOQOBOx กล่องแรกของผมนะครับ ก็ยินดีมากเลยนะครับที่ทาง QOQOBOx ได้ส่งเอ่อผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราได้ลองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ชอบมากๆนะครับกับกล่องแรก ยังไงก็ขอให้ QOQOBOx ได้ทำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาให้เราได้อีกหลายๆเดือนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะสมัคร QOQOBOx นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท QOQOBOx ดอท คอม นะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับทั้งแบรนด์ ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่ทาง QOQOBOx ได้มีและได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เรามีอยู่ในเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญถ้าใครอยากติดต่อและพูดคุยกับพีชแลกเปลี่ยนเรื่องราวความงามและสุขภาพนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช peachcosmania นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปนี้มาตลอดทั้งคลิปนะครับ และยังไงเจอกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย